สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาพบกับนานาเช่นเคยนะคะ วันนี้นานาจะมาแบ่งปันนะคะ เรื่องราวเกี่ยวกับการหลังจากที่เราสอบเสร็จแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ผลสอบออกแล้ว หรือว่าวีซ่าเราผ่านแล้วนะคะ วันนี้นานาจะมาพูดถึงขั้นตอนการเตรียมนะคะ เอกสารที่จะทำวีซ่านะคะ ไม่ว่าจะเป็นวีซ่า MVV นะคะ เอกสารอะไรบ้างนะคะ แล้วก็มีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เราจะต้องเตรียมตัวยังไงนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะว่ามีขั้นตอนยังไงบ้างนะคะ ตามมาเลยค่ะ ค่ะสำหรับคราวที่แล้วนะคะ นานาก็ พูดเรื่องเกี่ยวกับขั้นตอนการสอบนะคะMVV Visa นะคะ ว่ามีขั้นตอนการสอบยังไง เตรียมตัวยังไง หรือว่าคนที่แบบว่ามองหาว่าต้องเริ่มต้นตรงไหนนะคะ นานาแนะนำไปแล้วในคลิปที่แล้วนะคะ ส่วนคลิปนี้นะคะ นานาก็จะพูดถึงขั้นตอนการเตรียมขอวีซ่านะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกนะคะก็คือเมื่อคุณทราบแล้วนะคะว่าคุณผลสอบคุณออกแล้วว่าผลสอบคุณผ่านอะไรเงี้ยนะคะ แล้วจะต้องเตรียมเอกสารนะคะยังไงนะคะ อันดับแรกนะคะการขอ MVV Visa นะคะก็จะมีเอกสารที่จำเป็นที่จะต้องใช้นะคะก็คือ1นะคะใบเกิดนะคะหรือสูติบัตรนะคะ ใบเกิดเนี่ยตอนนี้นะคะที่ประเทศไทยนะคะ แต่ละอำเภอเนี่ยบางอำเภอนะคะก็มีเป็นภาษาอังกฤษด้วยดังนั้นเราก็จะไม่ต้องเสียค่าแปลนะคะ เราก็ขอเป็น สูติบัตรภาษาไทยภาษาอังกฤษนะคะมาแล้วก็ 2 ก็คือทะเบียนบ้านหรือทะเบียนราษฎร์นะคะ ทะเบียนบ้านกับทะเบียนราษฎร์เนี่ยก็มีไทยอังกฤษเหมือนกันนะคะ ขอไทยอังกฤษมาเลยนะคะ คุณจะได้ไม่ต้องเสียค่าแปลนะคะ แล้วก็ 3 ถ้าคุณเคยเปลี่ยนชื่อนะคะ หรือว่า เปลี่ยนนามสกุลนะคะ คุณจะต้องใช้ใบเปลี่ยนชื่อนะคะ ก็ขอมาด้วยนะคะ แล้วก็ 4 ก็คือใบรับรองโสดนะคะ ใบรับรองโสดนี่จำเป็นนะคะ ต้องสแตมป์นะคะ แล้วก็ขอมาเลยใบรับรองโสด ถ้ามีไทยอังกฤษ เพราะบางอำเภอมีอังกฤษแล้วนะคะ แต่ถ้าไม่มีเราก็ต้องมาแปลนะคะ แล้วก็มี เดี๋ยวนะ นานาทบทวนนะคะ 1 ใบสูติบัตร 2 ทะเบียนราษฎร์ 3 ใบรับรองโสด 4 ใบเปลี่ยนชื่อถ้ามีนะคะ 4 ใบนี้นะคะจะต้อง รับรองนะคะจากกงสุลนะคะ แล้วก็ รับรองเอกสารจากสถานทูตเนเธอร์แลนด์นะคะ ส่วนใบที่ 5 ก็คือใบหย่านะคะ ใบหย่าถ้าคุณเคยแต่งงานคุณเตรียมมาเลยนะคะ แล้วก็แปลมาเลยแต่ไม่ต้องสแตมป์นะคะ เพราะว่า บางอำเภอที่เนเธอร์แลนด์นะคะเขาเรียกอำเภอที่นี่เรียก gemeente นะคะ บาง gemeente เขาค่อนข้างจะละเอียดในการเช็ค เอกสารนะคะ ดังนั้นเขาก็จะขอดูใบหย่า ถ้าคุณไม่เตรียมแล้วก็ไม่แปลมานะคะ มันจะเสียเวลาที่คุณจะต้องแบบ ไปที่สถานทูตไทยในเนเธอร์แลนด์นะคะแล้วก็ต้องขอใบมอบอำนาจเพื่อให้คนที่ทางนู้นส่งมาให้อีกนะคะซึ่งมันเสียเวลานานาก็ไม่อยากให้เสียเวลานานาก็เตรียมมาเลยดีกว่านะคะแนะนำแบบนี้ดีกว่าเพราะว่านานาเตรียมมาเลยมันก็เลยไม่ยุ่งยากเพราะว่านานาเห็นหลายๆคนนะคะจะบอกว่า เอ้ยทำไมแบบอำเภอขอดูใบหย่าด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะมัน บางอำเภอเขาก็ค่อนข้างจะแบบว่าซีเรียสกับเอกสารนิดนึงนะคะเอาเตรียมมาเลยดีกว่านะคะ อ่ะ เสร็จแล้วทีนี้ถ้าเป็น วีซ่า ที่แบบว่าติดตามมารดานะคะมันก็จะเพิ่มมาเป็นใบอนุญาตให้เด็กเดินทางนะคะอนุญาตให้ลูกของเราเดินทางผู้ติดตามเดินทางนะคะ ก็คืออันเนี้ย คือถ้าคุณอะปกครองบุตรแต่เพียงผู้เดียวหมายถึงว่าคุณดูแลลูกคนเดียวนะคะแล้วมีเอกสารรับรองว่าพ่อเขาไม่เกี่ยวหรือว่าแม่เขาไม่เกี่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะง่ายแต่ถ้าพ่อยังอยู่ก็จำเป็นจะต้องขอให้พ่อเขาช่วยเซ็นนะคะว่า ขอลูกมาเมืองนอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ต้องสแตมป์เหมือนกันนะคะ แล้วก็มีใบ ปกครองบุตรแต่เพียงผู้เดียวนะคะเมื่อกี้เป็นใบยินยอมแล้วก็ใบยินยอมให้เดินทางแล้วก็ใบปกครองบุตรแต่เพียงผู้เดียวนะคะสองใบนี้ต้องสแตมป์นะคะ ทีนี้มาดูถึงค่าใช้จ่ายนะคะก็คือ พอเราได้เอกสารทั้งหมดมาแล้วนะคะ ถ้าเราใช้แค่ใบ เกิดนะคะแล้วก็ ทะเบียนราษฎร์แล้วก็ใบรับรองโสดเนี่ยนะคะ3ใบนี้นะคะถ้าไม่เคยเปลี่ยนชื่อก็คือเอาไปยื่นที่กรมศุลก็คือคุณไปนัดตอนนี้คือต้องนัดคิวนะคะเพราะว่ามันมีโรคระบาดด้วยนะคะแล้วก็นัดคิวเข้าไป ว่าคุณจะเข้าไป รับรองกรมศุลวันที่เท่าไหร่นะคะก็พอได้ตามคิวคุณก็ ไปรับรองกงสุลก่อนนะคะ ใบรับรองกงสุลนี่ก็คือคุณแปลเรียบร้อยแล้วนะทั้งไทยแล้วก็อังกฤษนะคะแต่ว่าถ้าคุณไม่เคยแปลนะคะทางนั้นรู้สึกว่าจะคิดแผ่นละ200นะคะที่กรมศุลคิดแผ่นละ200แล้วก็ค่าสแตมป์อีกแผ่นละ200เหมือนกันนะคะก็จะอยู่ถ้า3ใบก็จะอยู่ประมาณ600ถ้าไม่แปลนะคะแต่ถ้าแปลก็ 1,200 นะประมาณนี้นะคะ พอคุณรับรองกรมศุลเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บนะคะคุณก็กลับมาจองคิวนะคะเพื่อจะเข้าไปรับรองเอกสารกับสถานทูตไทย สถานทูตเนเธอร์แลนด์ในประเทศไทยนะคะ แล้วก็พอคุณได้คิววันเข้าไปนะคะ เตรียมไปเลยก็คือแผ่นละ 1,000 บาทนะคะอย่างเช่น สูติบัตรเนี่ยมันจะมีภาษาไทยกับภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ มันก็ จะประมาณ2ใบละ 2,000 อย่างเงี้ยค่ะชุดละ 2,000 เพราะว่ามันมี2ใบใช่ไหมอังกฤษกับไทยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ถ้า3ใบก็คือ 6,000 เนาะแต่จริงๆมันมีเงินทอนอยู่แล้วนะคะแต่ว่าอันนี้ตีเป็นตัวเลขกลมๆอยู่ที่ 1,000 บาทนะคะ ถ้าเป็นยูโรตอนที่นานาจ่าย ให้ลูกชายอยู่ที่ 26.5 ยูโรนะคะ แต่ว่ามันอยู่กับค่าเงินว่าค่าเงินวันนี้มันเท่าไหร่นะคะ ก็เตรียมไปเลยนะคะว่าใบละพันสมมุติว่า 3 ชุดก็คือ 6,000 ใช่ไหมคะ แล้วถ้าเป็น 4 ชุดก็ 8,000 ก็คือบวกไปเลยทีละใบชุดละ 2,000 เพราะว่ามันมีไทยกับอังกฤษนะคะเขาคิดเป็นใบเป็นแผ่นนะคะ คิดเป็นแผ่นหนึ่งฉบับก็คือ 1,000 นะคะ จะได้แบบว่า ไม่ฉุกละหุกนะคะไม่ว่าต้องเตรียมยังไง คือมีหลายคำถามที่ถามเข้ามาว่าค่าใช้จ่ายคร่าวๆประมาณเท่าไหร่ ตอนนี้นานาคือเช็คให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่าใช้จ่ายประมาณนี้เลยนะคะ ก็คือกรมศุลสแตมป์แผ่นละ 200 นะคะ กี่ชุดก็ว่าไป ส่วน รับรองจากสถานทูตเนเธอร์แลนด์ก็คือใบละ 1,000 นะคะ กี่แผ่นก็ ตีเป็นใบละ 1,000 สมมติ 5 แผ่นก็ 5,000 6 แผ่นก็ 6,000 นะคะ ประมาณนี้ เสร็จแล้วพอคุณได้เอกสารพอคุณรับรองเสร็จแล้วปุ๊บ ทางสถานทูตเขาจะถามคุณว่าคุณจะมารับเอง หรือว่าคุณจะ ให้ส่งกลับไปที่บ้านนะคะ ถ้าคุณสะดวกรับเอง คุณก็มารับวันถัดไปได้เลย แต่ถ้าคุณไม่สะดวกนะคะ คุณก็ ให้เขาส่งไปที่บ้าน นานา ประมาณถ้าจำไม่ผิดประมาณ 3-7 วันนะคะ 3-7 วันคุณจะได้รับเอกสารที่สแตมป์ทั้งหมดนะคะ พอคุณได้เอกสารที่รับรองกรมศุลแล้วก็สถานทูตเนเธอร์แลนด์เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้คุณทำการสแกนนะคะ สแกนเอกสารทั้งหมดนะคะ แล้วก็ส่ง ตัว Copy เนี่ยค่ะ ตัวสแกนเนี่ยมาให้ไปให้แฟนคุณที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ ไม่ต้องส่งตัวจริงไปนะคะ ส่งชุดที่สแกน นะคะ ส่งไปให้แฟนนะคะ เพื่อให้แฟนนะคะ ยื่นขอ END นะคะ ชุดจริงทั้งหมดนะคะ นานา จะบอกว่ามันสำคัญมากๆนะคะ ตลอด ที่เราได้อยู่ที่เนเธอร์แลนด์และที่เมืองไทยนะคะ ห้ามหายนะคะ แล้วก็เวลาเดินทางนะคะ คุณจะต้องพกเอกสารตัวนี้มาด้วยนะคะ พอคุณสแกนเสร็จเรียบร้อย แฟนคุณส่งเอกสารอะไรเรียบร้อยปุ๊บนะคะ แล้วมีจดหมายตอบรับว่าวีซ่า MVV ของคุณนะผ่านแล้วนะคะ มันก็จะมีหนังสือ ให้คุณว่าวีซ่าคุณผ่านแล้ว หลังจากนั้นพอแฟนคุณส่ง หนังสือตัวนี้นะคะ ว่าเขา ให้คุณมาเดินทางได้แล้วเนี่ยนะคะ คุณก็ปริ้นที่เมืองไทยได้เลยนะคะปริ้น ใบที่วีซ่าผ่านแล้วเหมือนเขาเรียกเหมือนใบเชิญนะเอาง่ายๆว่ามันเป็นใบเชิญก็ได้อย่างนั้นดีกว่านะเป็นใบตอบรับว่าวีซ่าคุณผ่านแล้วนะคะ คุณก็ปริ้นออกมาแล้วคุณก็ เตรียมเอกสารทั้งหมดนะคะ ที่เป็นตัวสแตมป์ไปถ่ายเอกสารเนี่ยนานาแนะนำว่าถ่ายสัก3ชุดก็ได้หรือ2ชุดก็ได้เอาที่คุณสะดวกนะคะ แต่ว่าให้ก๊อปปี้สำเนาไว้นะคะ เพราะว่าตอนที่ไปยื่นเนี่ย ต้องเอาไปทั้ง ตัว Copy แล้วก็ตัวจริงด้วยนะคะพอคุณ ถ่ายเอกสารอะไรเสร็จเรียบร้อยคุณก็จองวันนัดเข้ายื่นวีซ่านะคะก็คือ สิ่งที่คุณจะต้องเตรียมนะคะหนึ่งก็คือพาสปอร์ตของคุณนะคะหมายถึงว่าคุณจะต้องถ่ายเอกสารนะคะ พาสปอร์ต สูติบัตร ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษที่สแตมป์แล้วนะคะแล้วก็ ทะเบียนบ้านนะคะใบรับรองโสดของคุณนะคะ เอกสารทั้งหมดที่สแตมป์คุณจะต้องถ่ายเอกสารทั้งหมดนะคะแล้วก็หน้าพาสปอร์ตของคนที่ support คุณคนที่การันตีคุณก็คือแฟนของคุณนะคะหรือว่าถ้าคุณการันตีลูกมานะคะคุณให้ลูกติดตามคุณมาคุณก็ต้องมี ID card นะคะของคุณนะคะถ่ายเอกสารแล้วก็พาสปอร์ตของแฟนคุณนะคะส่งไปด้วยแนบไปด้วยนะคะ แนบไปแล้วก็ พอนัดวันเข้ายื่นนะคะคุณก็ไปตามคิววันนัดนะคะ แนะนำว่าทุกครั้งนะคะที่คุณนัดสถานทูตนะคะ นานาแนะนำว่าให้คุณไปก่อนเวลาครึ่งชั่วโมงนะคะเพื่อให้เจ้าหน้าที่นะคะช่วยตรวจสอบเอกสารว่าเอกสารของคุณครบไหม ก็จะมี เจ้าหน้าที่ดูให้นะคะว่าครบไหมถ้าไม่ครบเขาก็จะบอกว่าคุณจะต้องเพิ่มเอกสารตัวนี้ตัวนี้นะอะไรเงี้ยเราจะได้มีเวลาเตรียมตัวนะคะว่า ถึงนัดแล้วจะได้ไม่ผิดพลาดนะคะไม่งั้นเดี๋ยวมัน จะต้องแบบถ้าวันนั้นเอกสารมันไม่เสร็จอะคุณจะต้องกลับไปใหม่อะบางคนก็เดินทางไกลอย่างเงี้ยค่ะมันก็เสียเวลาแล้วก็บางคนก็บุ๊กตั๋วเครื่องบินแล้วอย่างลูกนานาเนี่ยนานาก็บุ๊กไปกลับอย่างเงี้ยค่ะถ้าเอกสารผิดพลาดอะมันก็คือต้องจองใหม่นะคะก็เสียเงินไปอีกนะคะนานาก็ไม่อยากให้ใครแบบว่า ผิดพลาดก็ให้คุณไปก่อนเวลาดีกว่านะคะเจ้าหน้าที่ก็จะช่วยตรวจสอบเอกสารในระดับหนึ่งนะคะแล้วก็แนะนำว่าอันนี้มันขาดอะไรเงี้ยเราจะได้แบบเตรียมตัวทันเนาะ พอถึงเวลาเข้าไปยื่นเสร็จนะคะก็จะมีค่า ถ้าคุณไปรับเองก็ไม่ได้เสียนะคะแต่ถ้าให้ส่งกลับไปที่บ้านนะคะก็ต้องเสียค่าซองไปรษณีย์นะคะอยู่ที่70ถึง90 บาทนะจำไม่ได้ไม่แน่ใจประมาณเนี่ยประมาณ70 บาทประมาณนี้นะคะ แล้วก็ พอ เราก็รอแล้วเขาก็จะแจ้งว่าให้คุณรอประมาณ7วันนะคะหรือว่า1สัปดาห์แต่จริงๆมันไม่ถึงหรอกประมาณ3วันก็ได้แล้วนะคะอันนี้ก็แล้วแต่พื้นที่ว่าคุณอยู่ไกลจากกรุงเทพประมาณไหนนะคะมันก็จะใช้เวลาตามนั้น และ ค่ะพอ แบบครบแล้วใช่ไหมคะพอครบ3วันเขาส่งเอกสารกลับไปให้คุณแล้วนะคะหมายถึงว่าเขาจะสแตมป์ในวีซ่านะคะว่าคุณน่ะเดินทางได้ พำนักที่เนเธอร์แลนด์ได้กี่เดือนนะคะเขาก็จะตีวันที่ให้นะคะก็คือวีซ่า MVV เนี่ยนะคะคุณสามารถอยู่ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ได้5ปีนะคะสูงสุด5ปีนะคะหลังจากนั้นก็เดี๋ยวมีขั้นตอนต่อไปว่าคุณจะต้องทำยังไงคุณจะยังไงต่อนะคะ ส่วนคลิปนี้นะคะนานาก็อธิบายคร่าวๆนะคะเกี่ยวกับ การ ขั้นตอนการขอ วีซ่านะคะ หลังจากที่คุณสอบผ่านแล้ว แล้วก็ค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะ ว่าคุณมีค่าใช้จ่าย ประมาณเท่าไหร่ที่คุณจะต้องเตรียมนะคะ แล้วก็ถ้าใครนะคะไม่เข้าใจนะคะ หรือว่า นานาอธิบายยังไม่ละเอียดพอนะคะ ก็ถามเข้ามาได้นะคะ อะไรที่นานาตอบได้นานาก็จะช่วยตอบได้เช่นเคยนะคะ แต่ถ้าอะไรที่เกินความสามารถของนานา นานาก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ นานา จะพยายาม แนะแนวทางนะคะ ที่นานาเคยผ่านมานะคะ คือทุกเรื่องนะคะ ที่นานามาอัดคลิปนะคะ แชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆ เป็นประสบการณ์ส่วนตัว เป็นประสบการณ์ตรงของนานาคนเดียวนะคะ คือนานา ทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้นานาก็อธิบายให้เพื่อนๆฟังนะคะ มันก็ช่วยเป็นแนวทางนะคะ มันอาจจะไม่ได้ถูกต้องทั้งหมด หรือว่ามันอาจจะไม่ได้ดีกับทุกๆคนนะคะ แต่ว่านานาก็ เหมือนเขาเรียกว่าอะไร เป็นไกด์ไลน์อะคะ เป็นแบบให้เพื่อนๆแบบว่าอย่างน้อยก็เข้าใจบ้างบางส่วนนะคะ ยังไงเดี๋ยวถ้าเกิดว่า นานามีเรื่องนะคะ หรือว่าคลิปต่อไป อะไรยังไงนะคะ นานา เดี๋ยวคราวหน้านานาจะมาพูดเรื่องวีซ่าติดตามมารดาแบบละเอียดนะคะ ให้เพื่อนๆ ฟังนะคะ อีกทีหนึ่งนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ นานาก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามแล้วก็กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้นานา แล้วก็ นานาเชื่อว่าคลิปของนานานะคะ จะมีประโยชน์กับคนนะคะ ที่กำลัง เรียกว่าอะไร ยังหาทางออกไม่เจอว่า เอ๊ะ ต้องเริ่มตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ด้วยการที่สื่อสารมันอาจจะค่อนข้างยากนะคะ กับภาษาเนเธอร์แลนด์ หรือภาษาอังกฤษที่ไม่ใช่ภาษา บ้านๆของเราอะนะคะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นานาด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้นานาลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย